สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถคลิปที่2นะครับต่อจากคลิปเมื่อกี้นะ หลังร้านเราอาจจะดูมืดครึ้มอีกแล้วนะครับก็ช่วงเย็นเป็นธรรมดานะครับช่วงนี้หน้าฝน นะครับพี่ๆหลายท่านก็เริ่มทยอยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับอย่างวันนี้เราก็มีขายไปหลายชุดอยู่นะครับก็มาทุกคนมาตามนัดตามที่คุยกันยังไงก็ขอบพระคุณนะครับเพราะว่าสิ่งพวกนี้คือมันจำเป็นต้องใช้นะอย่างว่าถ้าไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ได้นะครับเราก็มีจัดโปรราคาพิเศษให้เสมอนะครับล้อตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อของนิสสันอัลเมร่านะครับตัว Sportech นะครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับถ้าเป็นตัวก่อน Minor เนี่ยมันจะเป็นล้อโทนสีรมดำนะครับตัวนี้เป็นตัว Minor น้ำหนักยกให้ดูเลยก็ มันก็ถึงไม่ถึงกระเบา นะครับเป็นน้ำหนักมาตรฐานของขอบ15นะครับถ้าคุณไปยกพวกล้อฟอร์ดนะครับที่เป็นขอบ15ที่เป็นล้อฟอร์ดแท้นะอันนี้เบาหวิวเลยนะครับตัวนี้เป็นน้ำหนักมาตรฐานแต่มันมากับความแข็งแรงนะครับที่เขาทดสอบมาแล้วกับเครื่องยนต์ที่เขาใส่มากับรถว่ามันใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหา นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตานิสสันอยู่ นะครับมีตานิสสันนะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ15กว้าง5นิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตนะครับตัวนี้อยู่ที่40นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่40นะครับสวยงามชัดเจนนะครับล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถนิสสันนะครับ4รูมาตรฐานได้ทุกคันนะครับมาร์ทอัลเมร่าใส่ได้หมดนะครับสนใจทักมาได้นะสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ